กราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะ มื้อนี้แอดมินจะพาตามปู่ฤาษีนิรนามนะคะ เพิ่นจะสรุปเลขนะคะ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ FC ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มื้อนี้ปู่เพิ่นจะหยิบไข่ให้เนาะค่ะ ค่ะ FC มักก็จั่งคอยพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ กะสิบ่ให้พลาดทุกช็อตเนาะค่ะ กับความแม่นยำในตัวเลขปู่เพิ่นจะมีหูทิพย์ตาทิพย์เด้อค่ะ มาตามไปเบิ่งพร้อมกันค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อมสิทธิ์อมทรง ก้มนำพ่อ ขอนำครู เห็นฮอยพ่อก้มดู เห็นฮอยครูมาก้มกราบ ผู้ข้าเจ้าขออาราธนาดวงแก้วดวงธรรม พ่อครูแก้วพ่อครูธรรม มื้อนี้ผู้ข้าเจ้าสิขอเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เสี่ยงโลกเสี่ยงโชคลาภให้แก่ลูกแก่หลานไปสันมันมื้อนี้ พุทโธพุทธังบังเกิด ธัมโมธัมมังบังเกิด สังโฆสังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐดีแล้ว จึงนำธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ อันธรรมโตใดก็ดี เป็นธรรมอันเกิดจากจิต ธรรมอันเกิดจากใจ ผู้ข้าสิเปิดโชค ผู้ข้าเจ้าสิเปิดลาภ ผู้ข้าเจ้าสิขอโชคขอลาภต่อพ่อพญาแก้วพญาคำในสันวันนี้ ขอให้โชคขอให้ลาภจงมาบังเกิด ขอให้ลูกขอให้เต้าเหล่าเหลนทั้งหลายให้ได้โชคได้ลาภ ให้ได้มั่งให้ได้มีสีสุข ให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาสุผู้สุคนเทอญ เอาจับอันเดียวเด้อ
อ่ะ ไว้จับแล้วนะครับ
จับอันเดียวเบิ่ง เอาจับเบิ่งอันหนึ่ง มาจับผู้หนึ่ง มาสามคนลองจับ
มาสามคนนะครับ เอา
แม่นๆ เด้อ นั่น
เอา นี่
ตัวใดค่ะ โอ้ย ปานจับเรียงไว้เลย
ผู้ใดจับก่อนหมู่
พ่อไหว
พ่อไหวจับก่อนหมู่เป็นหลักนี่
อยู่นี่
เออ ผู้ใดจับอันที่สอง
ผมครับ
เออ มันตรงกันบ่บาดนี้
314 ครับ อันนี้ก็เป็น
ปู่อันค่าไทยนี่เอาลงตู้เลย
ใส่ในหั้นเปิดเจ้าของตัวลูก
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ ที่ปู่ทำเนี่ยครับ
แม่น เฮ็ดเทื่อแรก ว่าผู้ใดมาถามขี้คร้านบอก ให้มันแบบยับเอาโลด
ครับ 314 นะครับผม
เขาก็ได้ดีอยู่นะ ปู่ก็ถืออยู่ 314
แต่ว่าบาดนี้เลขที่ปู่ว่าอันเน้น มันผิดตัวเดียวนี่เด้อ
ครับ
1 กับ 0 ตัวเดียวกัน
1 กับ 0 ตัวเดียวกัน
ที่ปู่เน้นให้ เห็นบ่ เห็นบ่หั่น
มีไหม
นี่
เอ้า
นี่
เอาตรงกันนะครับ
เนี่ย
ตรงกันก็เลยปู่
1 กับ 0 ตัวเดียวกันนะครับ ปู่ว่า
ที่ไหนก็เหมือนกัน ใครเล่นหวย
ใช่ไหมฮะ
ตัวเดียวกัน
มันกลมเลย
อันนี้เสี่ยงทายเลขไข่
เลขไข่เนาะ เลขไข่
ที่เน้นให้ก็คือตัวนั้น
314
314 304
อ้าว หลักสามมาอีหลีเนาะปู่
เนี่ย เฮ็ดให้
ปู่ว่าเห็น อันต้องมาสามแม่นบ่คะ ในวันนี้
ของพ่อได้ถ่ายบ่ ที่แรก
ก็เฮ็ดให้นี่เด้ เฮ็ดให้ ว่าอัน คันว่ามันสิมาคือทางของปู่ ก็ลองเบิ่งจับเบิ่งไข่หั้นนะ
ครับ
แต่บัดนี้แฮงอธิษฐานของเรามันไปแฮงอธิษฐานหาตัวเจ้าของ มันก็เลยได้หา ก็เลยได้หา หาก็คือรูปนามกายสังขารวิญญาณคือตัวเจ้าของ หาอีกตัวหนึ่งคือความคิดของเจ้าของ อยากได้ อยากมั่ง อยากมี ให้แต่ช่องเจ้าของ
ครับ
บาดนี้มาตัวแปดนี่ ตัวแปดนี่ก็คือคำเว้า คำเว้าของเจ้าของหั้นนะ บางหั้นนี่นะ
ครับ
ปู่ก็เลยบ่ได้มาสวดขึ้นให้ใหม่ ลองเบิ่งดู ลองเบิ่งใหม่เด้ ก็เลยเด้ มันก็ได้มานี่เด้ เห็นบ่
เป็นคำเว้านี่สิเป็นคำเว้าแนวดีคือแนวใด
คำเว้าทั้งแนวดีและทั้งแนวบ่ดีลูก เพราะมันบวกกัน 18 เด้ ทั้งหมดรวมกันเป็น 18 เลข 18 มันไม่ดีนะคะ ถ้า 19 มันถึงจะดี
โอ้ ครับผม
แต่ว่าก็พิจารณาเอาในสิ่งที่ปู่พาเฮ็ดนี่ก็ ผู้ใดมาก็มาจับเอาโลด เดี๋ยวสิห้อยไว้หั่นล่ะ คันเฮาบ่อยู่ก็สิห้อยมันไว้
อันนี้ก็เป็นแปดคือกัน รวมแล้วก็เป็นแปด
เห็นบ่นี่ รวมกันแล้วนี่ 314 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บาดนี้ 314 บวกกันก็เป็นแปด เห็นบ่ คำเว้าคำจาคำอิหยังของเฮาศักดิ์สิทธิ์หมด
รวยทุกช่อง
โอ้
รวยทุกช่อง
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแน่นอน
สาธุครับ ออกแน่นอนครับผม
นี่ล่ะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว มันก็จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงวดแรกเลยเด้นี่ วันที่ 16 นี่
โอ้ งวดแรกเลยครับ ตรงกันเลยนะครับปู่
เอาเลขท้ายสองตัว เบิ่งมันสิเข้าบ่เด้อ
รอเดี๋ยวปู่สิจับเนาะครับ บัดนี้เนาะ
เอา เดี๋ยวจับเลขท้ายให้สองตัว คนมันอยู่ไหน รางวัลเลขท้ายสองตัว วันที่ 16 ธันวาคม 2564 เลขที่ออก
ขอมักแต่สองตัวนี่ล่ะ มาแล้วสามคือเก่าบ่ครับ
แปด
แปดดิ
แปดบ่ มันแปดหรือหยังอะ
แปด
แปดค่ะ
โอ้
82
28
82 แปดมาก่อน
แปดมาก่อน ต้อง 82 นะคะ
ออกตัวเก่า
มันออกตัวเก่าบ่ปะ
ออกตัวเก่าก็สลับหน้า ปู่แล้วสลับให้แล้วเด้
28 82 นะครับผม
นี่
มันก็ยังมาอยู่คือเก่าอยู่เลข
โอ้
มาตัวเก่าอีกบ่
ครับ เป็นการเสี่ยงทายนะครับ
เป็นการเสี่ยงทายไข่เล่นๆ ซื่อๆ นี่แหละ
ครับ
แต่คันใครอยากมาเล่นก็มาเล่นนำ บ่มีหมู่คือกัน
มาเล่นกับปู่ได้ครับผม
เป็นเลขตัวเก่าครับ FC 82 ปู่เสี่ยงให้นะครับ บ่เลขท้าย เลขล่างสองตัวครับ FC
เดี๋ยวยังสิมีช็อตเด็ดอีกอยู่ดอก เดี๋ยวเฮ็ดอันอิหยังแล้วก่อน
มีช็อตเด็ดอีกเนาะ เดี๋ยวเรารอช็อตเด็ดนะครับผม
ช็อตเด็ดอีก
เดี๋ยวสิถ่าช็อตเด็ดคนอยู่
ครับ
เออ คันว่าเฮ็ด คันมันเปิดได้ก็สิถ่าช็อตเด็ดอยู่
เดี๋ยวรอช็อตเด็ดอีกนะครับผม
ค่ะ เลขไข่ก็สิตรงกันกับเลขที่ปู่ให้มาคือ 340 นะคะ เลขไข่จะเป็น 304 ค่ะ หรือบ่ก็ 314 เนาะค่ะ FC ถ้าชอบในตัวเลขไข่ก็พิจารณาได้เนาะค่ะ ทางช่องเป็นสื่อกลางนะคะ ความแม่นยำของปู่ก็เข้าทุกงวดนะคะ กะจะบ่ให้พลาดทุกช็อตค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ค่ะ FC ท่านใดก็ชอบในตัวเลขก็พิจารณาได้เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทางช่องเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะ FC ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ